สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพาชมนะครับผม อุทยานแห่งชาติภูสอยดาวครับ ได้ครับ วันนี้เราจะมา ดูรูปนะครับผมย้อนหลังกันนะครับ
นี่ครับ
นี้เป็นในส่วนหนึ่งนะครับ
ไอหินครับ
นี้เป็นระหว่างเดินทางน้ำตกครับ ใช่ครับ ระหว่างการเดินทางก็จะมีอุปสรรคมากมายนะครับ แต่อยากให้รู้ไว้นะครับว่า ถึงจะยากเย็นนะครับ แต่ บรรยากาศรอบๆนะครับผมก็จะดูสวยงามครับ ชวนให้เราอยากจะเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งครับ ที่ ใกล้ถึงยอดแล้วนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นรูปภาพโอ้เดินทางนะครับก็จะมีหมอกแล้วหมอก ก่อนถึงภูนะครับผม อันนี้เป็นการตั้งแคมป์นะครับทานข้าวกันครับ
เดี๋ยว ขอ อธิบายนะ ถุงครับ
นี้จะทำกับข้าวกินกันเองนะครับ
ถุงดำ
วันนี้เมนูก็จะเป็นสุกี้นะครับโดย
มีไว้สำหรับ ใส่พลาสติกกระดาษเหล็ก
ทีมงานพี่โกนะครับ
ซึ่งจะเอาไว้ ไป
นี่อร่อยมากครับ
ซึ่งจะแบกลงไป
ทีมงานก็จะคนๆกันอยู่อย่างนี้ครับ
ข้างล่าง นะครับอย่าเอาถุงลงไปเพราะว่ามันหนักมาก มันจะเต็มไป
อันนี้ก็เห็นรูปของสอยดาว นี่เป็นเจ้าหน้าที่อุทยานครับ นั่งทานกับเจ้าหน้าที่อุทยาน พี่ต้อมครับพี่ต้อม อันนี้เป็นบรรยากาศ ข้างบนภูนะครับ หมอกตลอดครับหมอกผ่านตัวตลอด ปีหน้าต้องไปอีกแน่นอนครับ บรรยากาศสดครับ นี่ก็เหนื่อยล้ากันทุกคนครับ ถอดสตั๊ดแล้วครับ ตอนนี้สตั๊ดดอยครับ ซูเปอร์แมนก็ถอดครับ นี่เป็นรูปส่วนหนึ่งครับ หมอกเห็นจะเห็นหมอก วันนี้พี่ลูกหาบครับแบก60 โลครับ ผมก็ไม่น้อยครับ ประมาณ 20 กว่าโลครับ จะเห็นว่าหมอกเต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีภาพ ในส่วนของตัวดอก หงอนนาคนะครับ อันนี้จะเป็นประเทศลาวด้วยนะครับ สุดแดนเลยหลักเขตแล้วเนี่ยมาแล้วนะครับ ดอกหงอนนาคที่ใฝ่หานะครับ เดินทางลงหมอกไปอีกครับ ไงขอบคุณมากครับผมกับทริปภูสอยดาวโดยพี่โก้ครับ สวัสดีครับ